ก็สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ ยังอยู่กับงานแข่งขันแชมเปี้ยนชิพของญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี นี้จะเป็นใครครับ ไปรับชมกันเลย เป็นการเจอกันระหว่าง Jewelry Bonney นะฮะ แล้วก็ซันจิคุงนะฮะ เปิด turn ที่ซันจิก่อนใช้ event search นะฮะ ถ้า leader เป็นซันจิเปิด top สามใบแล้วหยิบอะไรก็ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องให้ดูด้วย แล้วหยิบเป็น Bird Shot นะฮะ แล้วก็เข้า turn ของบอนนี่นะครับ ก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับบอนนี่ อันนี้ก็มาดูกันว่าจะเล่นยังไง สองด้ง โอ้โห คิดตั้งแต่ turn แรกเลยนะ ลงเป็น blocker แก๊งเบดแล้วผ่านเลยฮะ อันนี้ก็ blocker cost หนึ่งไม่มีอะไรนะฮะ กลับมาที่ turn ของซันจินะครับ สามด้งลำอีเวนต์ฉ่ำๆแน่นอนนะฮะ อ่ะ เร็วตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ฟึบ และก็ ห้าพัน leader ครับ ไม่มีอะไรให้จับนอนนะฮะ ก็ take ไปครับ และไล่สาม ไล่เป็นซันจิครับ โอเคยังไม่เล่นอีเวนต์นะฮะ แน่นอนครับ เพราะว่าเห็นซันจิ lead ซันจิตีไปก่อนอย่างเงี้ย แสดงว่ากะไม่ได้เล่นอีเวนต์อยู่แล้ว ไม่งั้นอะเพราะว่าเสียสิทธิ์ในการ ramp ด้งอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน lead ซันจิเมื่อตีนะฮะ ถ้าด้งน้อยกว่าหรือเท่ากับอาจจะได้ ramp ด้งมานอน อ่ะ บอนนี่ตีฮะ ปึ๊บ และจ่ายสามครับ ลงเป็นทาชิงิครับผม และบอกผ่าน turn เลย เอาละฮะ จะลุมตีซันจิหรือเปล่า เทคบอนนี่นะฮะ เมื่อมีการโจมตีฮะ สามารถจ่ายหนึ่งด้ง ล้ม character หรือ leader ก็ได้ตัวหนึ่ง อ่ะ ลงเป็นพุดดิ้งครับ ใบ search เปิดสี่ครับ หยิบซันจิหรืออีเวนต์นะฮะ อือหือ หยิบได้สามใบนะฮะ อีเวนต์สามพุดดิ้งหนึ่ง และหยิบเป็น อ่า กิกันใจแอนนะฮะ เวทขารับท้ายเกมและเหลืออีก สี่ด้ง อือหือ ตีไปโดนจับนอนซันจิแน่นอนนะฮะ ซันจิเคลียร์จากความสามารถไม่ออกก็จริงแต่โดนตีตายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่ะ และเทคซันจิครับ ลบหนึ่งด้งใช้อีเวนต์ฮะ และยกครับผม โอ้โห อันนี้ผมไม่แน่ใจเรียกว่า Bird Shot หรือเปล่านะ แล้วก็ยก cost สี่ขึ้นมือครับ จากนั้นตีครับ อ่ะ บอนนี่จ่ายหนึ่งด้งครับ จับนอนซันจิ อ่ะ ตอนนี้เช็ค damage นะฮะ ห้าพันจาก leader ซันจิ ตีเข้าไปที่บอนนี่ครับ จะรับหรือจะปา และปาเป็นบอนนี่เซกครับ อีกสี่ด้งที่เหลือน่าจะลงเป็นเลจู อ่ะ แล้วเลจูครับผมบอกผ่านฮะ ถ้าในหลุมมีอีเวนต์สี่ใบขึ้นไปนะ จะบวกคอห้า cost ให้กลายเป็นเก้า จะกลายเป็นคอร์สเก้า แล้วก็บวกพลัง สองพัน นะฮะ แล้วก็ตัวเขาเป็น blocker ด้วย แต่ตอนนี้เข้าใจว่าอีเวนต์ยังไม่ถึงนะครับ โอ้โห คือเอา blocker ลงมากันให้ซันจิเลยนะครับ อ่า อันนี้น่าจะตีไปที่ซันจิ character และปากาศครับ สองพัน จ่ายครับ ห้าครับ โอ้โห แครอทครับ แช่ครับ เมื่อลงหรือเมื่อตีนะ แช่คอร์สเจ็ดนะครับ ไม่ให้ลุกใน refresh phase ถัดไปนะฮะ อาการไม่ดีแล้วนะครับ แบบนี้ ซันจิ character จะโดนแช่ไปเรื่อยๆนะฮะ และถ้าตีมาจับล้ม blocker เลจูแน่นอน เอาละฮะ เริ่ม control เกมแล้วนะครับสำหรับฝั่งของบอนนี่ อ่ะมือมีหกนะฮะ จะไปอย่างไรดี อือหือ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะฮะ อ่าแต่บนมือมีโจสอยู่ ในฝั่งของซันจิ คือต้องบอกว่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ <laughs> เพราะว่าหัวผมบังอยู่ อ่ะ น่าจะห้าพันนะฮะ อุ๊ย อ๋อ ยังไง ไม่ตีไม่ตีนะ ไม่ตีนี่จับนอนเลยนะฮะ จับนอนหลีนี่คือไม่ได้แลมด้งนะฮะ <laughs> ว่าง่ายๆ อ้าว โจ๊ตครับ ยก นี่ครับ แล้วก็ดีดในส่วนของแครอทขึ้นมือฮะ โจ๊ตครับ ต้องยก character ฝั่งเราตัวเองหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะ แล้วก็จะยกคอร์สหกของอีกฝ่ายได้ขึ้นมือได้เหมือนกัน ก็เอาพุดดิ้งนะครับ ขึ้นมือไป อันนี้ใช้เป็นอีเวนต์ครับผม โอ้โห หยิบโจ๊ตอีกแล้วนะฮะ ห้าพันครับ ดง ดงเท่ากับหรือน้อยกว่าครับ แรมหนึ่ง แล้วก็บิดครับ นอนเลจูจากนั้น take damage ฮะ เหลือสามเลือดนะครับ เกรงว่าจะโดนแช่ไปเรื่อยๆนะฮะ จ่ายหนึ่งครับ ลงเป็นขยะครับผมโจทย์สองทิ้งสองฮะ อันนี้ชัดฮะ ลงเพื่อไว้จะใช้โจ๊ตใน turn หน้านะฮะ เพราะว่าเขาถืออ่านี่ครับ เห็นมือใช่ไหมฮะ เขามีโจ๊ตบนมือแล้ว อ่าต้องทิ้งสองจากผลของขยะนะครับ ตอนนี้อีเวนต์ครบแล้วนะครับผม เปิดความสามารถให้เลจูแล้วนะฮะ อ่า นี่ครับ เอา อันนี้บวกพลัง สองพัน นะครับ ไม่ได้ว่าบวกคอร์สนะครับ กลายเป็นพลัง เจ็ดพัน ชึบ มือเหลือสี่ฮะ ทางฝั่งของซันจิ บอนนี่จะไปยังไงดี จะเตะซันจิไหม ถ้าไม่เตะซันจิมันจะอ้วนไปเรื่อยๆนะฮะ อุ้ย ตีไปที่ leader ครับ ของแท้ฮะ ผมดูไม่ออกเลยครับ
もう一度変わってくれる。
แล้วก็ แช่ซันจิโอเคครับ เพราะว่าหวังจะเล่นแครอทแช่ซันจิ แล้วลง blocker โรชินันเต้ฮะ
てター
คือที่เขาไม่แช่เรจูอ่ะ เพราะเรจูมัน cost เก้าอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้
見えない女装
มันแช่ไม่ได้ เพราะแครอทแช่ได้แค่ cost เจ็ด
引いてきた。
กลับมาในส่วนของ
本当に
อืม
ができてる
อ่า ซันจิครับ
ね、この試合。もう、ただ、おむすび選手
life สามต่อสองนะครับ ตอนนี้
にまい手札にある。
อืมมือเจ็ดโอ้วิธีการบอกจำนวนมือ
はい。
ดีเหมือนกันนะ
ここまで
อันนี้หกอันนี้เจ็ด
女装を与えられてて、
ไล่โจ๊ดครับ ดีดคายะขึ้นมือ แล้วก็ไล่แครอท กลับไปฮะ จากนั้นใช้ Burst Shot ครับ จั่วสองครับ
ドローの方に
มันมันเลือกได้สองความสามารถนะฮะ
むしろダブルバー
ถ้ามือหกหรือต่ำกว่าได้จั่วสองหรือเอาคอสี่กลับขึ้นมือนะฮะ
ダブルバーストにまい使う。
โอเค ซันจินะครับ
ダブルバースト
อีเวนต์ครบห้าใบครับ
勝手に呼んでる。
จะได้พลังบวก หนึ่งพัน
ななせん
เจ็ด lead ครับ ตีครับ
リーダーのじゅうごにんの効果。
ปับ จะล้ม lead หรือเรจู ล้มเรจูฮะ
ブロッカーを持つレイジュがレス。
เจ็ดพันหนักครับ อันนี้ จะบล็อกไหม
改めて相手の
ไม่บล็อกจริงๆหรอ
ターンいっかいいちドンをレストにすることで、キャナでもリーダーでも
อือหือ และ
レストにすることが
เลือกที่จะ take ขึ้นมือไปนะครับ
でいく。
เหลือสองเลือดเท่ากันแล้ว และ
さあ、もうここはどんどん攻めていく。
ตามครับ
ななせんリーダー
เจ็ด lead ครับ แรมด้งครับ
アタック時
ด้งสวยจริงๆคนญี่ปุ่น
いちドンがレスト。
ว่าแต่อีกฝั่งเล่น เล่น deck บอนนี่ แต่ใช้ด้งซันจินะฮะ
まあ、ここはしっかりキャラを守りたくて、ギガントをちゃんと用意するという。
อือหือ
コロフェイヤ選手は手札に
ก็ยังไม่ให้ blocker นะ
ギガントがあります。
take ครับ
受ける。
เอาละฮะ
まあ、ここは
บอนนี่ครับ บอร์ดมีแต่ blocker นะครับ ในขณะที่อีกฝั่งนี่ บอร์ดอ้วนไปเรื่อยๆแล้ว control ได้ดีนะครับซันจิ โจสนี่ถือว่า เอาเรื่องนะ โอเคเลย ผมว่า
手札にタシギもしっかりあるので、意外とこの
มาครับ แล้วคายะเนี่ยเร่งอีเวนต์ในหลุมได้ดีด้วยนะ เป็นไอเดียที่ดี อ่ะ ห้าพันนะฮะ ตีไปที่ leader ปาคายะครับ
そして
และบิดแปดครับ ลงเป็นคิดแปดนะฮะ
衰えを知らない
ป้อมปราการสุดโหดฮะ บิดครับ ลากคอสาม ลงเป็นทาชิงิ โอ้โห ไม่ให้เคลียร์นะฮะ แล้วก็ติดหนึ่งด้ง
どうも
หลังจากนี้นะฮะ ทุกการโจมตีจะต้องตีไปที่คิดแปดก่อนนะฮะ เป็นพลังแม่เหล็กของเขานะครับ ตี lead ตี character อะไรไม่ได้เลยนะฮะ แล้วคิดตัวนี้มีพลัง แปดพัน นะฮะ
さらに
คือคุณโถมด้งตีมาเขาก็เอา blocker block แค่นั้นเอง
ブロッカーに送ることができる。
และอ่านเทคนะครับ โรชินันเต้นะ จะเคลียร์ให้ออกนะครับ
下げるイベント、いわゆるプロジェクト
ถ้าสีเขียวที่นอนอยู่ฝ่ายเราจะถูก เค โอ นะ สามารถแซกตัวนี้ทิ้งได้นะครับ
そうですね、まあそのなるほど。
เอาละฮะ มีเลดล็อกครับ แต่ก็มีทาชิงิเคลือบอยู่นะฮะ
どっちを選ぶかによるんですよね。
เลดล็อกไม่ได้นะครับ
選択肢があるという
ทาชิงินะฮะ ถ้า character สีเขียวจะออกจากสนามสามารถ tap ทาชิงิแทนได้ โอ้โห แต่ดีทาชิงิครับ กลับใต้กองฮะ
さあ、これでタシギを送ったことにより、
เทคลีดครับ จากนั้นเลดล็อกครับ โอ้โห
あー、強いですね。
ถือว่า
ただこれが完全世界みたいな
มือเนี่ยเพียบพร้อมสำหรับจัดการคิดแปดอยู่แล้วนะฮะ
何かを
อันนี้
下に送れる。
อันนี้ อันนี้ต้องบอกเลยฝั่ง ฝั่งบอนนี่เจ็บ เจ็บสุดๆเลยฮะ
はち切ったような
เจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะ คือเขา เขาทุ่มทุกอย่างกับการเล่นคิดแปดไปแล้วนะ แล้วเสียคิดแปดแบบ โดยเลดล็อกเนี่ย
出すタイミング
คือหนักจริงฮะ และ
ないかという。
จับนอนในส่วนของ blocker นะฮะ เรจู แต่ เจ็ดพัน ยังต้องเช็ค damage อยู่นะ แล้วรับเลือดเยอะไปแล้ว ที่ผ่านมารับเลือดไปเยอะเพราะว่ากะจะปากาดให้คิดนะฮะ แล้วกลายเป็นคิดไม่อยู่เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยเกมนี้ยากละ อ่ะ ที่เขาไม่ใช้ blocker ใน turn ที่ผ่านๆมา เพราะเขาจะใช้กับคิดแปดนั่นแหละ อ่ะ โจตีต่อฮะ ขอทีละสามพัน อันนี้สบายแล้ว <laughs> ซันจิสบายแล้วนะฮะ
キューゾロがにまい。
で、ゼロコスのイベントいちまいあ、
อืม
まあでも意外と全然ありますね。
ตึงจัด
あ、なるほど。
はい。タシゲにせんせん
คือถ้ากัน turn นี้ไปได้แล้วลงโซโลเก้าบนมือก็
いいカウンター中だ。
อือหือ
いる中で、まだブロッカーもにまいいる中で、何ターンまで戦うことができるか。
อ่ะ ลองดู อ่ะ มีอีเวนต์ศูนย์สามพันอยู่นะฮะ ก็โอเค แต่เลือกจะ take นะฮะ
さあ、ここはもらいました。
เลือกจะ take แบบนี้
いや、これは大隅
ไอซันจิตัวนี้ก็ไม่อ้วนสักที อ่ะ ตามไปอีกเจ็ดนะฮะ
勝たないという状況になっている中で、
จะเสียบล็อกหรือจะเสียมือ
で、また行くところ、
ให้เป็น blocker ครับ
ブロック。
และอีกเจ็ดฮะ
全部アタック。
แล้วก็แรมดงครับ กลับมาเป็นสิบนะฮะ
リーダーアタック時にドンがいちまい。
ให้ศูนย์สามพันทิ้งโซโลฮะ
仕掛けが正義でキューゾロを切って守ります。
うん、まあ多分ここで
บอกผ่านครับ
イベントはあったとしても、アタックしてるってことは、はちコスの剣道が
โอ้โห แต่ช็อตโดนเลดล็อกนี่คือเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับ
出てないんだったら、
ถ้าไม่มีเลดล็อกกับผมว่าซันจิเล่นยากเลย
いけるんじゃないかという考えで、アクティブの番は残さない
อือหือ
感じかなと。
เอ๊ะเอ๊ะจัดทักอะไรหรือเปล่า
改めて先ほどのゴムゴムのジェットカウマリンからのゴムゴムのレッドホークというルフィの
อ่ะ ไปอย่างไรดี
技、ふたつの技がはちキットを突破していきました。
สิบด้งฮะ
さあ、
drop โซโลเก้าก็แพ้ครับ
手札には大型でいうとキューゾロ
อืม blocker ตัวเดียวน่าจะเอาไม่อยู่
手札となっていますが、
そうです。まあ、このタイムにおいてはキャラクターが非常に強い
ลงแครอทสองตัวก็ไม่ได้นะ เทคลีดมันจะมันจะใช้ไม่ได้เพราะมันห้าบวกห้าเป็นสิบพอดีไม่เหลือดงตั้งหนึ่ง
最速のところを戻されてしまった。
ก็ต้องลง
全部戻され続けてるんですね。
อูรูสเหรอ ก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ
戻され。
ห้าพัน leader ปาเป็นคายะครับ
はキャラ
ไม่เข้าแล้วนะฮะ รักษาเลือดไว้ที่สอง
のイメージがあるんですけど、今回はすごい上手のおかげで、
はい。うん。
もうテンポ
แยกมาเก้าด้งนะครับ
ずっと相手の手札を
ห้าสี่หนึ่ง
ビートダウンするという。
ก็แครอทแช่
何度も何度もこの対面も
โอ้โห แล้วลงโซโลเลย
さあ、
แล้วผ่านครับ
ここでロロノアゾロが出ます。
คือ ถ้ารอดก็รอดเอาว่าง่ายๆอ่ะถ้ารอด ถ้ารอดก็รอดแค่นั้นเอง ถ้ารอดก็ก็จบอ่ะ
するかという場面です。ただそれを許すかどうかというロロ
เป็นการบังคับให้ซันจิต้องจบให้ได้นะ ถ้าเคลียร์โซโลไม่ออกอ่ะ
ブロッカー
มาฮะ แต่ว่าบนมือเนี่ยไม่กาดสองพันมีแค่ใบเดียว เนี่ยแล้วเขาแซะแล้ว
ななせんリーダー
เจ็ด lead ครับ
ボニーのリーダーの
เทคบอนนี่ครับ ล้มในส่วนของ blocker ฮะ
ました。
ต้องการทุก wave ให้เข้าฮะ
タシギ
เออต้องการทุก wave ไม่ให้เข้า
おります。さあそして
ฟึบ นี่ครับ และยกขึ้นมือครับ blocker จากนั้น
カーナロシなんて手札に戻していく。
โถมหมดฮะ ฟึบไปที่โจ๊ตและโจ๊ตตีปิดเข้าไป จบเกมครับผม โอ้โห นี่ฮะ ผู้ชนะคือ deck ซันจินี่เองนะครับผม ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ